จากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีคนพบเห็นผีพยาบาล ออกเดินตรวจตรายามดึก ดูแลและช่วยเหลือผู้ป่วย ราวกับว่าเป็นการชดเชยความผิดบาปในครั้งอดีต ลา ปลันชาดา ผีนางพยาบาลประเทศเม็กซิโก ลา ปลันชาดา เป็นผีนางพยาบาลของประเทศเม็กซิโก มักปรากฏกายในลักษณะของหญิงสาวผิวขาวซีด สวมชุดนางพยาบาลสีขาวสมัยโบราณ ไร้รอยยับย่น บางตำนานบอกว่า ส่วนขาลงไปเป็นอากาศที่ว่างเปล่า ลอยไปลอยมาแทนการเดิน แต่ในขณะที่บางตำนานก็บอกว่ามีส่วนขาและสามารถเดินได้ ทว่าจะไม่มีเสียงฝีเท้าหรือเสียงเคลื่อนไหวใดๆเลย บางครั้งก็จะถืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ เช่น เข็มฉีดยา เข็นรถเข็น หรือสมุดบันทึกทางการแพทย์ และมักปรากฏตัวยามค่ำคืน คอยตรวจตราดูแลผู้ป่วยทั่วโรงพยาบาล ไม่เคยหลอกใคร ไม่เคยทำร้ายใคร จึงถือเป็นผีที่ดีตนหนึ่ง ทว่าผีตนนี้มีที่มาอันแสนเศร้า ตำนานเล่าว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งทำงานเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เธอเป็นคนร่าเริงแจ่มใส เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว และยังเป็นคนขยันทำงานอย่างมาก ทำให้ทุกคนในโรงพยาบาลชื่นชอบเธอ วันหนึ่ง มีหมอหนุ่มรูปงามย้ายเข้ามาในโรงพยาบาลเดียวกันกับเธอ เธอกับหมอหนุ่มได้ตกหลุมรัก และสัญญาว่าจะแต่งงานกัน ทุกอย่างดูจะเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งหมอหนุ่มบอกกับเธอว่าต้องไปประชุมต่างเมือง และบอกว่าหลังจากจบการประชุมจะแต่งงานกับเธอทันที หญิงสาวก็เฝ้ารอด้วยความหวัง แต่หมอหนุ่มกลับหายตัวไปติดต่อไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้ว หญิงสาวก็ได้ข่าวว่าหมอหนุ่มลาออกจากโรงพยาบาล หนีไปแต่งงานกับหญิงสาวอีกคน ที่เขาพบรักในงานประชุมต่างเมือง ทิ้งให้เธอหัวใจสลาย จากคนที่ร่าเริงก็กลายเป็นคนซึมเศร้า ซ้ำเธอยังทำผิดพลาดด้วยการลืมให้ยาผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต หญิงสาวรู้สึกผิดอย่างมาก จึงฆ่าตัวตาย วิญญาณที่เต็มไปด้วยความเสียใจ จึงสิงสถิตอยู่ในโรงพยาบาลนั้น จากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีคนพบเห็นผีพยาบาล ออกเดินตรวจตรายามดึก ดูแลและช่วยเหลือผู้ป่วย ราวกับว่าเป็นการชดเชยความผิดบาปในครั้งอดีต แต่ในบางตำนานก็บอกว่า เธอกับหมอหนุ่มไม่ได้รักกัน เขามีคนรักอยู่แล้ว เมื่อเธออกหัก เธอก็เสียใจจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอฉีดยาผิดให้คนไข้ ทำให้คนไข้จำนวนมากต้องเสียชีวิต บาปนั้นส่งผลให้วิญญาณของเธอไม่อาจไปไหนได้ ต้องชดใช้ความผิดไปตลอดกาล